เฮ้ยทุกคนมีนางเงือกตัวจริงแบบนี้ด้วยอะไปตามหานางเงือกตัวจริงที่ไหนอะไปดูกัน ที่นี่เลยสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนโอ้ปลาโลมาก็มีด้วยนะ
โอ้โห
มามามาเราเลยค่ะขยับขาให้
โอ้ยร้องได้จริงด้วย
เฮ้ยทุกคนดูสิมีสัตว์น้ำทะเลเคลื่อนไหวแล้วก็ร้องได้เหมือนจริงด้วยนะ เราได้ตั๋วแล้วเดี๋ยวเราไปตามหานางเงือกตัวจริงกันเลย
ทุกคนมีปลาฉลามด้วย
แมงกะพรุนที่นี่สวยมากเลย แมงกะพรุนที่นี่ชอบเต้นระบำนะคะ ทุกคนดูสิเต้นระบำกันใหญ่พวกเราก็เต้นระบำกับแมงกะพรุนด้วยนะสนุกมาก
เลย
โอ้โห แล้วยังมีตู้แมงกะพรุนใหญ่ยักษ์ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนได้หลายสีด้วยนะ แมงกะพรุนว่ายน้ำไวมาก ซูกัสจับเปลือกหอยแล้วรู้สึกยังไงบ้างอะ
มันแข็งแข็ง
อ๋อแข็งมันเป็นหอยมันก็แข็งอ่ะ
ซูกัสบอกอันนี้คือปลาสิงโต
น่ารักไหม
แล้วแต่มีเหมือนปีกด้วยนะ
มีสัตว์น้ำทะเลหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะทุกคน สัตว์น้ำทะเลบางอย่างคุณแม่ยังไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เหมือนเราไปอยู่ใต้ทะเลมหาสมุทรกว้างๆเลยนะคะทุกคน เรามาเล่นทะเลจำลองกันนะคะ ทุกคนสนุกมากทะเลเหมือนจริงเลย ทุกคนดูสิปลาใหญ่มาก ตู้ปลาก็ใหญ่ยักษ์มากเลยนะคะ ทุกคน เราจะเดินขึ้นบันไดทางนี้นะคะ ทุกคนเพื่อไปหานางเงือกตัวจริง โอ้โห กว่าเราจะไปหานางเงือกตัวจริงเจอต้องผ่านสัตว์น้ำทะเลเยอะแยะมากมายเลย
เรา
ทุกคนเราเดินตามหานางเงือกตัวจริงเจอแล้วนะคะ นางเงือกตัวจริงกำลังว่ายน้ำอยู่ใต้ท้องทะเล ในทะเลก็มีสัตว์ทะเลต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย ว้าวนางเงือกตัวจริงทำรูปหัวใจให้เราด้วยนะคะทุกคน พวกเรานั่งดูนางเงือกตัวจริงว่ายน้ำตื่นเต้นกันมากๆเลย นางเงือกตัวจริงว่ายน้ำไปมาดูสนุกมากเลยนะคะทุกคน ซูกัสก็โบกไม้โบกมือให้นางเงือก นางเงือกทำหัวใจซูกัสด้วย นางเงือกว่ายน้ำมาทั้งครอบครัวเลย แล้วทุกคนล่ะเคยเจอนางเงือกตัวจริงหรือเปล่ามาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ วันนี้พวกเราเจอนางเงือกตัวจริงพวกเรามีความสุขกันมากๆเลย แล้วก็ถึงเวลานะคะ ทุกคนที่นางเงือกจะกลับบ้านแล้ว นางเงือกก็โบกมือ bye bye ให้เราด้วย bye bye นะคะนางเงือกเราเจอกันใหม่นะ ระหว่างทางเดินกลับบ้านนางเงือกก็ว่ายน้ำมาส่งเราด้วยนะคะ ทุกคน นางเงือกเรียกสัตว์ต่างๆ มาส่งพวกเราด้วยนะ โอ้โห สัตว์ท้องทะเลเยอะแยะมากๆเลย พวกเรารักนางเงือกและสัตว์ท้องทะเลทุกตัวเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งพวกเรา ซูกัสอยากได้กำไลนางเงือกซูกัสใส่กำไลนางเงือกแล้วสวยมากพี่เจตาและน้องซูกัสเจอนางเงือกตัวจริงแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมาก
โอ้นางเงือกนางเงือกสวยไหม
สวย
สวยมากเลยใช่ป่ะ
ผมสีฟ้าเลยก็สวย
โอ้
แล้วทำท่ายังไงคะแล้วทำท่ายังไงคะ
โอ้ เอาของพี่นะ
แล้วพี่ตั๊กรู้สึกไงบ้างคะตื่นเต้นตื่นเต้นกดติดตามกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะคลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย ทุกคนมีเครื่องเล่นใหม่หอคอยลอยฟ้าหรรษาน่าสนุกแบบนี้ได้หรอที่ไหนอะไปดูกัน ที่นี่เลยโรงแรมบันโคนี่ซีไซด์ศรีราชา วันนี้จะมาแข่งเกมเครื่องเล่นใหม่หอคอยลอยฟ้าหรรษา คุณยายกับพี่เจตัสอยู่สีเขียว คุณแม่กับน้องสุกัสอยู่สีแดง แล้วจะทีมไหนถึงยอดหอคอยก่อนรับไปเลยหนึ่งร้อยบาท แล้วทุกคนคิดว่าสีเขียวหรือสีแดงชนะมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ตอนนี้เราก็นั่งเต็มตัวบนเครื่องเล่นแล้วนะคะ เรานั่งประจำที่กันเรียบร้อยแล้ว รอบแรกเราจะลองเล่นหอคอยลอยฟ้าหรรษาก่อนนะคะ วิธีเล่นง่ายมากเลยแค่ดึงเชือกขึ้นไปให้ถึงหอคอยข้างบน พี่เตตัสเก่งมากเลยดึงเชือกคนเดียวถึงหอคอยไวมาก ส่วนน้องซูกัสกำลังฝึกดึงอยู่นะคะทุกคนพี่เตตัสถึงหอคอยแล้วแต่เรายังไม่ถึงไหนเลย เราจะชนะทีมสีเขียวไหมนะซู กัส ทุกคนเป็นกำลังใจให้ทีมสีแดงด้วยนะ คุณแม่กับซูกัสช่วยกันดึงเชือกขึ้นไปบนหอคอย โอ้โห วิวข้างบนสวยมากเลยทุกคน เห็นวิวโรงแรมบัลคอนี่ซีไซด์ศรีราชา สามร้อยหกสิบ องศาเลย
Wow.
ทุกคนทีมสีแดงพร้อมแล้วชนะแน่นอน ส่วนทีมสีเขียวพร้อมแล้วที่จะถึงหอคอยก่อน
ทุกคนพร้อมยัง ไปหนึ่งสองสามไป
ทีมสีแดงดึงเชือกไวมากเลยนะคะทุกคน ทีมสีเขียวจะแซงได้หรือเปล่านะ ทีมสีแดงดึงเชือกถึงหอคอยก่อน ทีมสีแดงถึงหอคอยก่อนเก่งมากๆเลย แล้วใครเชียร์ทีมสีแดงชนะยกมือขึ้น ผลปรากฏว่าแข่งเครื่องเล่นหอคอยลอยฟ้าหรรษาทีมสีแดงชนะนะคะทุกคน ทีมสีแดงได้หนึ่งร้อยบาท แล้วใครอยากมาเล่นเครื่องเล่นใหม่หอคอยลอยฟ้าหรรษาแบบพวกเราเล่นได้เลย ที่โรงแรมบัลคอนี่ซีไซด์ศรีราชามาเล่นกันเยอะๆนะบ๊ายบาย